อันนี้มีดมีดอะไรครับลุงครับ
อันนี้มีดมีดหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมเนี่ยหนู ตอน ปู่หนูเนี่ย คือคุณพ่อของ ลุงเนี่ย
ครับ
ตอนบวชเนี่ย สมัยนั้นหลวงพ่อเดิมท่านยังไม่สิ้น ยังไม่สิ้น ปู่บวชเสร็จก็จะไปที่วัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะไปเรียนวิชาคาถาอาคมอะไรเงี้ยนะ แล้วช่วยเขาขายมีดวัดเริ่ม วัดเริ่มทำมีดหลวงพ่อเดิม ปู่ก็เล่าให้ ฟังว่า หลวงพ่อเดิมปลุกเสกเนี่ย จะเป็นเสื่อลำแพนเลยเอาเสื่อลำแพนมาแล้วมีดวางแล้วก็ปลุกเสกมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะ ปู่ก็จะไปช่วยวัดจำหน่าย อันละประมาณห้าร้อยบาทแต่ไม่ใช่ด้ามงานะถ้าด้ามด้ามงาอย่างนี้ก็จะแพงเป็นอันเล็กๆเป็น แบบ ปากกาเป็นแบบปากกาแล้วก็จะมี อันละประมาณ ความยาวใบมีดประมาณห้านิ้วแต่อันนี้ความยาวมันยาวมากกว่า อันนี้ยาวมากกว่าอันนี้น่าจะสิบนิ้วมั้งอันนี้เป็นเขาเรียกควานช้าง
ครับ
ปู่ก็จะได้มาหลายอัน ของพ่อหนูก็ได้ไปอันหนึ่งไม่รู้เอาไปจำหน่ายไปขายหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ของลุงนี่ลุงจะเก็บเขาไว้ไงลุงจะเก็บเขาไว้ แล้วก็ปู่เขาจะมีคาถาอาคมมาก ไปเรียนวัดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพแล้วยังไปเรียนหลวงพ่อกัน วัดเขา วัดเขาแก้วด้วย หลวงพ่อกันท่านจะออกสไตล์นักเลงนะตำราทำมีดเนี่ยจะเป็นของ ของวัดเขาแก้ว แต่ว่าตอนนั้นหลวงพ่อกันนี่ยัง ยังไม่ ยังไม่มีอายุยังไม่ได้ทำมีดหลวงพ่อเดิมก็เลยท่านก็เลยเอาตำราไปทำมีดตอนหลังเนี่ยทางวัดเขาแก้วก็ เจ้าวาดวัดเขาแก้วที่ให้ตำราหลวงพ่อเดิมมาก็บอกว่าต้องมอบตำราคืนให้กับวัดเขาแก้วนะหลวงพ่อกันเลยมาทำมีดลุงก็มีมีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว มีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วที่ได้มาก็พ่อหนูแหละ
ครับ
ไปเอาไปเอามาหรือเอาของปู่เขาไม่รู้เพราะว่าลุงไม่ได้สนใจเรื่องพระเรื่องมีดอะไรแต่พ่อหนูจะเป็นคนสนใจ พ่อหนูก็เลยเอามาให้ลุงลุงก็เลยใช้คู่กันหลวงพ่อกันด้วยหลวงพ่อเดิมด้วย แต่หลวงพ่อเดิมนี่ ท่านจะสั่งเขาไว้ปู่เล่าให้ฟังนะว่า ถ้าเกิดศิษย์กับศิษย์ด้วยกันเนี่ย ไม่ให้ฆ่ากันนะคือทำอะไรกันไม่ได้ ยิงกันก็ไม่ถูกอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็เลย ลุงก็จะใช้มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลัง แต่เวลาจะคัดลูกปืนเอามาเสกเอาลูกปืนมาวางลูกปืนลุงจะบรรจุใส่โม่แต่ละนัดเนี่ย ก็จะต้องมาเอาปลายมีดหลวงพ่อกันเนี่ยมาคัดคาถาท่องคาถาคัดตามที่ปู่สอนนั่นแหละคาถาคัดลูกปืนใคร เหนียวใครมีคาถามหาอุดใครสักยันต์หรือ จะมีวิชาอะไรก็ลุงก็ยิงตายห่าหมด มาเนี่ยไม่เห็นมีใครเหนียวสักคนหนึ่งนะฮะ แต่มีดนี่ยังไม่เคยใช้ทำอะไรไม่ไม่เคยใช้ไปแทง คนตายหรือว่าอะไรนะ ได้แต่ใช้เป็นเครื่องรางของขลังแล้วก็อุ่นใจมั่นใจแต่ลุงไม่คล้องพระนะ ก็ใช้มีดหมอเนี่ยก็จะอุ่นใจ ปกติจะขัดหลังแต่ถ้าเกิดว่าจะไปในป่าจริงๆก็จะมีเสื้อกั๊กตัวแล้วจะเหน็บติดมีด <laughs> เหน็บติดข้างหน้าเลยนะลูกเนี่ยเหน็บติดข้างหน้าอย่างเงี้ยนอนก็ อุ่นใจเป็นเครื่องรางของขลังใหญ่หน่อยอะไรหน่อยแต่ว่า แต่มีอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเนี่ยนะเป็นมีดเหน็บเลยเป็นมีดเหน็บด้ามงาเลยแต่ลุงมอบให้ ผู้ที่ลุงเคารพนับถือไปแล้วอันนั้นเนี่ยได้จากตะลอง สมัยลุงเด็กๆเนี่ยอยู่ที่วัดพนมเศษเหนือเนี่ย ตะลองเนี่ยเป็นคนเลี้ยงช้างของหลวงพ่อเดิม คนเลี้ยงช้างเมื่อก่อนหลวงพ่อเดิมท่านจะมีช้าง มีช้าง ตะลองนี่เป็นคนเลี้ยงช้างเสร็จแล้วขนายของ ของช้างเนี่ยหัก ตะลองก็ถือวิสาสะ เอาด้ามงาเนี่ยด้ามงาช้างเนี่ยไปทำมีด มีดมีดหมอหลวงพ่อเดิมท่านจะทำมีดหมอให้อันใหญ่เท่ามีดเหน็บเลยนะอันยาวเกือบศอกเลย หลวงพ่อท่านก็บอกไอ้ลองมึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ตะลองเป็นบ้าเลย เป็นบ้าแล้วก็ ก็ไม่ได้อยู่วัดหนองโพตามปู่มา แต่ปู่สึกแล้วก็มาแต่งงานกับแม่ของ ของลุงเนี่ย ตะลองเขามาอยู่เนี่ยมาอาศัยวัดพนมเศษเหนืออยู่ หลวงพ่อยูนนะนะก็มีมีดอันหนึ่ง แกก็ให้ให้ให้ปู่มามีดอันนั้นนะให้ปู่มา แกบอก แต่ก็ไม่มีอักขระไม่มีจานอะไรนะที่ว่าจะเป็นของวัดของอะไรนะแต่เป็นของตะลองคนเลี้ยงช้าง อันนั้นเป็น ตั้งแต่สมัยลุงยังเด็กๆนะ ส่วนที่ปู่ให้มาเนี่ยก็จะ อันเล็กกว่านี้อันเล็กกว่านี้อันเล็กกว่านี้ นะอันนี้นี่ ส่วนมีดหลวงพ่อเดิมอันที่ลุงถืออยู่เนี่ยอันนี้พระอาจารย์มณฑล ที่ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ท่านก็ เอามามอบให้ มามอบให้ลุงเนี่ยแล้วท่านก็ลงอักขระอะไรเพิ่มเติมด้วยพระอาจารย์มณฑล อาอาจารย์มณฑลนี่มอบให้วันที่ ไปวิสามัญไอ้เหน่ง ไอ้เหน่งหนองขาวไอ้เหน่งอาก้าน่ะที่ว่ายิงตำรวจนะยิงไอ้จ่อยตำรวจนวพกาญจนบุรีนะมา ก็จะอย่างเงี้ย แต่นี้ส่วนอีก อีกท่านหนึ่งพระอีกท่านหนึ่งที่ ลุงเคารพนับถือนะคือ พระครูประยูร วัดพนมเศษเหนือเนี่ย พระครูประยูรเนี่ยท่านจะ ตอนสมัยลุงอยู่สามร้อยยอดเนี่ยพระครูประยูรเนี่ย จะโทรศัพท์มาบอกว่าอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ คือดวงเราจะขาดแล้ว ท่านก็จะเดินทางมาเลยให้ปู่นะขับรถและพาพระครูยูนมา ไปที่วัดพนมเศรษฐ์เหนือก็ไป ที่จริงลุงจะไปตามคนร้ายจะไปตามตอนนั้นจะไปตามไอ้ในรวมปิ่นทองที่ว่าฆ่าตำรวจสองศพและฆ่าชาวบ้านสองศพสี่ศพ หลวงพ่อยูนบอกอย่าเพิ่งเดินทาง ลุงก็เอา พระครูเป็นอุปชาเป็นอุปชาลุงไปบวชที่วัดพนมเศรษฐ์เหนือด้วยไง ท่านก็มาลดน้ำมนต์ให้อะไรให้ ท่านก็สั่งว่าไปได้ไปก็มีดหมอติดตัวไป แล้วเวลาทำงานก็จะสบายใจอุ่นใจก็จะไม่กลัวอะไรไง พระครูยูน ลุงก็ไปทอดกฐินเป็นถือว่าเป็นวัดบ้านเกิดไงก็ไปทอดกฐินอยู่ยี่สิบสามสิบครั้งมามานะ พ่อหนูก็เป็นมัคคทายกประจำวัดเลยนะมา
ครับ
มี เขาปกตินี่เขาห้ามชักนะ ถ้าชักออกมาอย่างเงี้ยจะต้องมีเหตุต้องเดินทาง จะอยู่บ้านไม่ติดอ่ะมีเหตุต้องเดินทางอันนี้ก็จะไว้หัวนอนไว้หัวนอน ผู้หญิงที่เป็นเมนเนี่ย เป็นมีรอบเดือนเนี่ยเขาห้ามจับนะ ถ้าจับแล้วด้ามงาจะแตกอันนี้ด้ามงายังไม่แตก
ครับ
จะจะเคร่งครัดกันมาก ศิษย์หลวงพ่อเดิมจะเคร่งครัดกันมาก แต่ลุงก็มีพระหลวงพ่อเดิมนะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมแต่พอมีมีดหมอแล้วก็ ถือว่าอันนี้ครบเครื่องกว่า แคล้วคลาด แคล้วคลาดแคล้วคลาด ก็อยู่ยงคงกระพัน แม้แต่เวลาคน อ่ะเล่าเรื่องมีดหมออันนี้อีกอันหนึ่งนะ ตอนนั้นเป็นสารวัตรที่สถานีตำรวจภูธรตำบลสามกระทาย ไอ้ที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบปรากฏว่า มีชาวบ้าน ตัวแข็งมาเลยเขาหามมาที่โรงพักเลย ตัวแข็งมาเลยโดนผีเข้า โดนผีเข้า และหามมาให้เราเป็นสารวัตรลุงเป็นสารวัตรอะ บอกสารวัตรช่วยหน่อยจ่าแปลกที่เป็นจ่ากองก็บอกไปตามบอกสารวัตรมีมีดหมอช่วยหน่อยไอเราก็ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเอามีดหมอเนี่ยอาราธนา ระลึกถึงหลวงพ่อเดิมแล้วไม่ได้ดึงออกจากฝักนะเอาทั้งด้ามเนี่ยแตะหัวนะเป๊ะเท่านั้นแหละหงายท้องปึ้งออกไปเลย <laughs> เออก็แปลกดีเหมือนกันก็แปลกดีเหมือนกันที่เห็นนะที่เห็นนะ ที่เห็นนะ คนโดนผีเข้า และอีกทีหนึ่ง เมื่อ สองปีก่อนนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ลุงเคารพนับถือมากเลย ไปทางอีสาน แล้วปรากฏว่า ท้องเสียมากเลยท้องเสียเหมือนกับ ท่านไปโดนคุณไสยมา หมอก็บอกไม่ไม่พบเชื้ออะไรแต่ก็ท้องเสียปวดท้องมากอะไรมากนะ ก็เลยเอาปลายมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ย เอาน้ำแล้วก็อาราธนาถึงระลึกถึงหลวงพ่อเดิมเนี่ย น้ำแก้วเนี่ยใส่แก้วน้ำไว้แล้วเอาปลายมีดไม่ใช่มีดอันนี้นะมีดของท่านมีอยู่ ท่านก็วนวนวนแล้วก็กินก็หาย ทั้งทั้งที่ไปโรงพยาบาล ดีที่สุดในกรุงเทพเลยนะ แต่ไม่หายไม่หายปวดท้องอ่ะ หมอตรวจก็ไม่พบเชื้อแต่มันปวดท้องเฉยๆท่านก็เชื่อถือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเวลาเนี้ยแต่ไม่ไม่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะมา ถ้าดูในภาพข่าวก็จะเห็นท่านจะเหน็บอยู่ เหน็บอยู่ที่กระเป๋าอยู่ตลอดเวลา นะฮะแต่เหน็บไม่ได้เหน็บแบบ ด้ามมีดโผล่มานะ ท่านจะคล้องห้อยไปในกระเป๋าเสื้อแล้วมีคล้ายๆที่คล้องพระนะ เหน็บอยู่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหนที่เหน็บกระเป๋าเสื้อแล้วมีอันนั้นนะ นะฮะ ก็ เนี่ยเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ แต่ลุงก็จะมีรอย ของหลวงพ่อพรหมนะ หลวงพ่อพรหมลุงก็มีหลวงพ่อพรหมจะเป็นพระนครสวรรค์นะฮะ หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ย หลวงพ่อพรหมเนี่ยสมัยนั้นลุง รับราชการท่านยังไม่สิ้นบุญก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่วัดแล้วก็ไปเช่าบูชามาหลวงพ่อพรหมท่านบอกถ้ามีกูแมงวันไม่ได้กินเลือดท่านก็พูดนะฮะ แต่ปรากฏพอลุงไปรับราชการที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล เขาชาวบ้านเรียกลำนาลายเนี่ยที่จังหวัดลพบุรีอ่ะ ก็ไปเจอร้อยตำรวจเอกสมใจเมืองแป้น ร้อยเอกสมใจเมืองแป้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ท่านเสีย หลวงพ่อพรหมท่านก็เลยเอาร้อยเอกสมใจเมืองแป้นมาเลี้ยงที่วัดเป็นลูกศิษย์วัด แล้วก็ทำพระรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกเลย ปั้น มวลสารอะไรต่ออะไรแล้วอัดทำคล้ายๆสมเด็จนางพญาหลวงพ่อพรหมอ่ะเซียนพระเขาจะไม่มีแล้วครับเซียนพระเขาไม่ไม่ไม่รู้จัก เซียนพระที่ เช่าบูชากันองค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเวลาเนี้ยก็จะไม่รู้จักพระรุ่นนี้ แต่พี่สมใจเมืองแป้นเนี่ยร้อยเอกสมใจเมืองแป้นเนี่ย เขาให้ลุงมา ให้ให้ให้ลุงมา เหมือนกับนางพญา หลวงพ่อพรหม ก็เคารพบูชาเคารพบูชาแต่ถ้าไปต่างประเทศนะ แย่เลยไปต่างประเทศเอามีดไปไม่ได้เวลาจะขึ้นเครื่องบินหรือไปต่างประเทศลุงเอามีดหมอไปไม่ได้ก็จะได้หลวงพ่อหลวงพ่อพรหม เอาหลวงพ่อพรหมกับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพรหม เขาก็บอกว่าห้ามคล้องพระคู่ ก็กลายเป็นเรามี หลวงพ่อเดิมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์หนึ่ง แล้วก็ หลวงพ่อพรหมเนี่ยนางพญาที่ร้อยเอกสมใจเมืองแป้นให้เนี่ยนะ ที่ลุงไปเช่ามาตั้งแต่ปีหนึ่งอะไร หนึ่งเจ็ดมั้ง หายไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอหาไม่เจอนะเป็นเหรียญ ก็ได้อันเนี้ยไปสองอัน แต่มีรูป รูปนะรูปปู่กับย่าเราอะปู่กับย่าน่ะ อัดล็อกเก็ตไว้ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็เป็นยี่ห้าพุทธศตวรรษ ก็เท่ากับมีสามองค์แล้วก็มีพระพ่อพระแม่ ก็อุ่นใจเวลาไปก็อุ่นใจ อุ่นใจไปต่างประเทศนะไม่ค่อยอยากเดินทาง เพราะว่า พกปืนก็ไม่ได้พกมีดก็ไม่ได้ <laughs> ไปต่างประเทศ ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยลุงจะใช้วิธี พอไปถึงเนี่ยสนามบิน airport เนี่ยจะซื้อร่มก่อนเลย จะซื้อร่มอันหนึ่งร่มอันที่แข็งแรงเลยอันละพันกว่าบาท และถือฝนไม่ตกหรอกแต่ว่าถือเป็น สิ่งของป้องกันตัว นี่อันแรกเลยที่จะซื้อนะไปต่างประเทศไม่ว่าประเทศไหน อันที่สองจะซื้อตะเกียบ จะซื้อตะเกียบสแตนเลส หนูรู้ไหมซื้อตะเกียบสแตนเลสทำไม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมอ่า
ครับ
ลุงจะมีเบ้า เป็นด้ามจับเนี่ยแล้วก็จะเอาสว่านเนี่ยเจาะเข้าไปเท่ากับเท่ากับตะเกียบเลย เท่ากับ ด้ามตะเกียบ เราก็เอาด้ามไม้เราเนี่ย เสียบตะเกียบปึ๊กเข้าไป แล้วก็เอามีลุงจะมีสกอตเทปไปด้วยสกอตเทปพันมันก็จะเป็นด้ามเป็นอาวุธที่ป้องกันตัวได้ใครจะเข้ามาทำร้ายมาจี้มีมีดมีกระบองมาแล้วก็ใช้ล่มเราสู้ได้พอใช้ล่มเราสู้ได้แต่ถ้าจะ ต่อสู้กันจริงๆให้เขาถึงกับชีวิตเนี่ย ก็ต้องเล่นด้วยตะเกียบสแตนเลสเนี่ย <laughs> ก็จะจะมีไม้จะมีไม้ เอาด้ามเสียบไปแล้วพันสองอันเลยถ้าไปเจอตำรวจเขาจะค้นเราก็ดึงออก เอาไม้เนี่ยออก เอาไม้เอาตะเกียบเนี่ยออกจากไม้ก็บอกโอ้นี่สำหรับกินมา เขาคิดเราคนจีน ก็จะใช้ใช้ตะเกียบแต่ อีกอันหนึ่งเวลาไปต่างประเทศนะหนูจะขาดไม่ได้เลยคือปากกา ปากกาไปหาด้ามที่มัน ไว้ป้องกันตัวเป็นลูกลื่นแข็งแรงหน่อยจะอันละร้อยกว่าบาทก็ได้ เวลาเราแทงใช้แทงนี่ก็จะต่อสู้ได้กระแทกที่เบ้าตา กระแทกที่เบ้าตาเกิดเราต่อสู้เนี่ยไปเจอนิกงนิโกรมันตัวใหญ่กว่าเราอย่างเงี้ย ก็จะใช้ ปากกาเนี่ยสองอันเราพกได้ขึ้นเครื่องได้ก็ดึงปากกามาแล้วก็ต่อสู้ แล้วแทงพยายามแทงไปที่เบ้าตาเบ้าตากับซอกคอเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยปึ๊ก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 เงี้ยนะมามันล็อกตัวเราก็แทงแขนแทงอะไรเงี้ยเพื่อเอาตัวรอด แต่ลุงจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นในเป้ลุงเนี่ยก็จะมี snap link ติดไปด้วย ผ้าขาวม้าเอาผ้าขาวม้ามัดติด snap link แล้วก็เชือกโรยตัว เช่นรู้ว่าจะต้องไปนอน ชั้นไหนถามไกด์ว่าผมต้องไปนอนโรงแรมเนี่ยชั้นไหนห้องไหนอะไรไงเนี่ยนะเราก็ดูประเมินความสูงเอาประเมินความสูงเพื่อไฟไหม้ ไฟไหม้เราจะได้เกี่ยว มัดมัดมัดเกี่ยวลงมาโรยตัวมา โรยตัวมาเพื่อเอาตัวรอดได้เพราะรถดับเพลิงมันขึ้นไปไม่ถึงแล้วเดี๋ยว โดนไฟไหม้ตายบนนั้น แต่ถ้าเกิด เรามีคนไปด้วยเนี่ย ก็ต้องมีตัวล็อก มีเข็มขัดล็อกไปด้วย แขวนมาแล้วปล่อยเชือกสองชายลงไปเพื่อให้คนข้างล่างแยกได้เพราะเขาเบรกไม่เป็นไงแต่ของลุงนี่ใช้เส้นเส้นเดียวลุงเบรกได้ไงโรยตัวหัดโรยตัวอะไรเงี้ย ก็จะมีเชือกเชือกก็ไม่ใหญ่หรอกเชือก พวกนักปีนเขาอ่ะก็ใส่ไปสองร้อยเมตรใส่ในเป้หลังเนี่ย คนก็บอก เพี้ยนหรือเปล่าว่าเอาไปก็บอกเออ ไม่โดนไฟไหม้ตายคาตึกเออไม่รู้สึกหรอกก็เราติดไปมันก็ไม่ได้หนักอะไรนี่ขึ้นรถนั่งในรถบัสรถอะไรก็วางเป้เข้าไว้ไม่ใช่เป้ติดตัวนะเป็นเป้อีกอันหนึ่งที่เป้สำหรับใส่อุปกรณ์อะไรพวกนี้
ครับ
ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะอ่ะโอเคลูก
ครับขอบพระคุณครับ
เออเออเออสวัสดีลูกให้เจริญเจริญลูกอ่ะ โอเค